คริส ไคล์หลายคนได้ยินชื่อนี้แล้วน่าจะนึกถึงหนังดังเรื่องหนึ่งเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าเรื่องจริงของเขานี่สิ มันซับซ้อนแล้วก็เข้มข้นกว่าในหนังเยอะเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังตำนานของชายคนนี้กันครับ หนึ่งร้อยหกสิบ บวก ใช่ครับ นี่คือตัวเลขที่เพนตากอนยืนยันอย่างเป็นทางการนะ ว่าเป็นจำนวนการสังหารที่เขารับผิดชอบ ตัวเลขนี้แหละครับที่ทำให้ชื่อของคริส ไคล์ถูกจารึกไว้เลยว่าเป็นสไนเปอร์ที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์ของทัพสหรัฐเลยทีเดียว แต่พอเราพูดถึงตัวเลขที่น่าทึ่งขนาดนี้ใช่ไหมครับ มันก็เกิดคำถามขึ้นมาว่า แล้วใครคือคริส ไคล์ตัวจริงกันแน่ คือเบื้องหลังตำนานเนี่ยเขาเป็นคนยังไง นี่แหละครับ คือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นที่เท็กซัส ดินแดนที่หลายคนนึกถึงคาวบอย ซึ่งก็ไม่ผิดเลย เพราะชีวิตในวัยเด็กของเขาเนี่ยมันหล่อหลอมเขาก่อนที่โลกทั้งใบจะรู้จักเขาในฐานะทหารเสียอีก คือชีวิตของไคล์เนี่ยเริ่มต้นแบบเท่ๆเลยนะ เป็นนักขี่ม้าพยศมืออาชีพเลย แต่โชคชะตาก็เล่นตลกครับ กลางยุค เก้าสิบ เขาเกิดอุบัติเหตุแขนเจ็บหนักมาก จนต้องเลิกอาชีพนี้ไปเลย และจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่นี่แหละ ที่พาเขาไปสู่เส้นทางใหม่ นั่นก็คือการสมัครเป็นทหารเรือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โอเค จากคาวบอยสู่ทหารเรือ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ากว่าจะมาเป็นหน่วยซิลที่ได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดของสุดยอดเนี่ย มันโหดหินขนาดไหน ก่อนจะไปต่อ เราต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่าหน่วยซิลนี่คืออะไร พูดง่ายๆเลยก็คือ พวกเขาเป็นหน่วยรบพิเศษระดับท็อปของกองทัพเรือสหรัฐครับ ภารกิจของพวกเขานี่คือสุดๆไปเลย ทั้งจู่โจมโดยตรง สอดแนมพิเศษ หรือแม้แต่จับตายเป้าหมายสำคัญ และนี่แหละคือสิ่งที่ไคล์ตั้งเป้าไว้ว่าต้องไปให้ถึงให้ได้ แต่ทางมันไม่ได้ง่ายเลยนะ ตอนแรกเนี่ยเขาถูกปฏิเสธด้วยซ้ำ เพราะว่าไอ้หมุดที่อยู่ในแขนเขาจากอุบัติเหตุตอนขี่ม้านั่นแหละ แต่คนอย่างไคล์ไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับ ในที่สุดความมุ่งมั่นของเขาก็ส่งไปถึงจนเขาได้รับคำเชิญให้เข้ารับการฝึกที่เรียกว่า บี ยู ดี เอส ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความโหดแบบสุดๆ และในที่สุดความพยายามก็เป็นผลครับ หลังจากผ่านการฝึกที่เรียกว่าแทบจะลากเลือด เขาก็จบหลักสูตรในเดือนมีนาคมปี สองพันหนึ่ง ได้ประดับตราหน่วยซีลทีม สาม อย่างเต็มภาคภูมิ ถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาก โอเคครับ พอเป็นซีลเต็มตัวแล้ว ทีนี้แหละคือจุดเริ่มต้นของตำนานที่แท้จริง เราจะไปดูช่วงเวลาที่เขาปฏิบัติภารกิจในอิรักกัน ที่ที่เขาได้ฉายาว่า ปีศาจแห่งรามาดี ภาพนี้มันบอกเล่าความจริงของสงครามได้ดีมากเลยครับ การสังหารระยะไกลครั้งแรกที่ได้รับการยืนยันของเขา เป้าหมายคือผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังถือระเบิดมือเดินเข้าหากลุ่มนาวิกโยธินสหรัฐ เขาได้รับคำสั่งและเขาก็ต้องทำตามหน้าที่เหนี่ยวไก แล้วจากจุดนั้น สถิติของเขาก็เริ่มขึ้นครับ เขาออกรบในอิรักทั้งหมด สี่ ครั้ง โหดจนฝ่ายตรงข้ามตั้งฉายาให้ว่าปีศาจแห่งรามาดี แถมยังตั้งค่าหัวไว้สูงถึง สองแสน ดอลลาร์ แล้วที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ สถิติการยิงไกลที่สุดของเขาเนี่ย ไกลถึง หนึ่งจุดสอง ไมล์เลยทีเดียว คือเรื่องจำนวนที่สังหารได้เนี่ย แม้แต่ตัวไคล์เองยังเคยเขียนไว้ในหนังสือของเขาเลยนะครับว่า กองทัพเรือให้เครดิตผมสูงกว่านั้น บางสัปดาห์ก็ ร้อยหกสิบ บางทีก็สูงกว่านั้นอีก มันเลยยิ่งทำให้เห็นว่าตัวเลขที่แท้จริงเนี่ยมันอาจจะไม่มีใครรู้เลยก็ได้ หลังจากผ่านสมรภูมิรบมาเป็น สิบ ปี หลายคนอาจจะคิดว่าชีวิตหลังจากนั้นคงจะง่ายใช่ไหมครับ แต่ความจริงคือการกลับมาใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาเนี่ยมันอาจจะยากกว่าที่คิดซะอีก เรามาดูกันครับว่าเขาต้องเจออะไรบ้าง การตัดสินใจปลดประจำการในปี สองพันเก้า เนี่ย มันมาจากเหตุผลที่ส่วนตัวและลึกซึ้งมากๆครับ คือเขาต้องเห็นเพื่อนร่วมรบเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาหลายคน และที่สำคัญเขาก็อยากจะรักษาชีวิตคู่ของเขาเอาไว้ด้วย แต่พอปลดประจำการแล้วเขาก็ไม่ได้อยู่นิ่ง ๆ นะครับ เขาสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาเลย เริ่มตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทฝึกอบรมด้านความปลอดภัยที่ชื่อ Craft International เขียนหนังสือชีวประวัติของตัวเองจนกลายเป็น bestseller และที่สำคัญคือเขาอุทิศตัวเองเพื่อช่วยเพื่อนทหารผ่านศึกที่กำลังมีปัญหาด้วย แต่ในขณะที่หลายคนมองเขาเป็นวีรบุรุษ อีกด้านหนึ่งของเรื่องราวของเขา ก็มีความซับซ้อนเหมือนกันนะครับ มันมีประเด็นถกเถียงที่กลายเป็นเรื่องใหญ่โต ซึ่งมันก็ท้าทายภาพลักษณ์ของเขาในสายตาคนทั่วไปมากๆเลย ประเด็นนี้มันคือเรื่องราวสองมุมที่หนังคนละม้วนเลยครับ ทางฝั่งไคลน์เนี่ยเขาอ้างว่าเคยชกหน้าชายคนหนึ่งในบาร์เมื่อปี สองพันหก ซึ่งต่อมาเขาระบุว่าเป็นเจสซี่ เวนทูราอดีตผู้ว่าการรัฐมินนิโซตา แต่อีกฝั่งหนึ่งเวนทูราปฏิเสธเสียงแข็งเลยครับ บอกว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น ไม่เคยเจอไคลน์ด้วยซ้ำ แล้วเรื่องนี้มันก็บานปลายจนกลายเป็นคดีความที่ยืดเยื้อแล้วก็ซับซ้อนมากครับ คือเริ่มจากที่เวนทุรายื่นฟ้องไคลน์ข้อหาหมิ่นประมาทในปี สองพันสิบสอง แล้วพอไคลน์เสียชีวิตไปแล้ว คดีก็ยังดำเนินต่อนะครับ สุดท้ายคณะลูกขุนตัดสินให้เวนทุราชนะได้เงินไป หนึ่งจุดแปด ล้านเหรียญ แต่เรื่องไม่จบแค่นั้น เพราะศาลอุทธรณ์กลับคำตัดสิน แล้วในท้ายที่สุด ทั้งสองฝ่ายก็ไปตกลงยอมความกันนอกศาลในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ใช่ครับ อย่างที่บอกไปว่าคดีความมันยังเดินหน้าต่อ แม้ว่าตัวไคล์เองจะไม่ได้อยู่เพื่อรับรู้ผลแล้วก็ตาม เพราะเรื่องราวของวีรบุรุษสงครามคนนี้ มันมาถึงจุดจบที่น่าเศร้าและไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันสิบสาม วันสุดท้ายในชีวิตของเขา โศกนาฏกรรมในวันนั้นมันเริ่มต้นจากความตั้งใจที่ดีนะครับ คือไคล์กับเพื่อนของเขาที่ชื่อแชด ลิตเทิลฟิลด์พยายามจะช่วยอดีตทหารผ่านศึกอีกคนหนึ่งชื่อเอ็ดดี้ เรย์ ราท์ที่กำลังมีปัญหาสุขภาพจิตอย่างหนัก ก็เลยพาไปที่สนามยิงปืนด้วยกัน และนี่คือข้อความสุดท้ายที่มันน่าขนลุกมาก เป็นข้อความที่ไคล์ส่งหาเพื่อนเขาก่อนจะเกิดเหตุไม่นาน ไคล์พิมพ์ว่า หมอนี่มันบ้าชัดๆ เพื่อนก็ตอบกลับมาว่า ระวังหลังให้ดี มันเหมือนเป็นลางบอกเหตุที่น่าเศร้าจริง ๆ ครับ สุดท้ายแล้ว คนที่ก่อเหตุก็คือเอ็ดดี้ เราเนี่ยแหละครับ เขาถูกศาลตัดสินว่ามีความผิดจริง ในข้อหาฆาตกรรมทั้งคริส ไคลและแชด ลิตเทิลฟิลด์และก็ได้รับโทษสูงสุดเลยคือจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีสิทธิ์ได้รับการปล่อยตัว การจากไปของเขานี่เป็นข่าวใหญ่มากนะครับ สร้างความเสียใจให้คนอเมริกันเยอะมาก ขบวนแห่ศพของเขาเนี่ยยาวถึง สองร้อย ไมล์เลยนะ เพื่อนำร่างของเขาไปสุสานแห่งรัฐเท็กซัส แล้วตลอดทางก็มีคนนับพันออกมายืนรอเพื่อแสดงความเคารพ มันเป็นการตอกย้ำสถานะเป็นวีรบุรุษของเขาในสายตาคนจำนวนมากจริง ๆ สุดท้ายนี้เราขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำพูดของตัวคริส ไคลเองนะครับ ที่เขาเคยบอกไว้ว่า ผมอยากจะเป็นที่รู้จักจากจำนวนคนที่ผมได้ช่วยชีวิตไว้คำพูดนี้มันทิ้งคำถามให้เราคิดต่อได้เยอะเลยนะครับว่า มรดกที่ซับซ้อนของชายคนนี้ ทั้งด้านที่เป็นวีรบุรุษ และด้านที่เต็มไปด้วยข้อถกเถียง สุดท้ายแล้วเราควรจะจดจำเขาในฐานะอะไร